เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับผม มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้เชอรี่ นี่เป็น รถที่สามแล้ว มาสามรอบแล้ว รถที่สามนะครับผม ก็จะเหลืออยู่หลายรถอยู่นะครับ รถหนึ่งก็ได้สองวัน กินได้สองวัน นี่รุ่นแรกที่เราซื้อไว้ นี่รุ่นสองนะครับรุ่นสองต่อกันเลยนะครับรุ่นสอง รุ่นสองก็รอต่อไปนะครับ เอารุ่นนี้ให้หมดก่อนใบกำลัง เหลืองข้างล่างนี่นะครับผม กำลังจะกินดีครับข้างล่าง แต่ใบเหลืองๆสักนิดนะครับ โอ้ลมแรงจังเลยนะครับวันนี้ ลมแรงทั้งวันเลยนะ ลมอะไรเป็นอย่างนี้ ป่าหญ้าของเราที่ซื้อเขาไว้ เราจะไถปลูกของเราอยู่นะครับผม แต่ก็รอรถไถอยู่นะครับ ไถปลูกของตัวเองจะได้ ปลูกครั้งเดียวได้กินต่อเนื่องไปเลยนะครับผม อืม หญ้า ตัดไปตัดมา เหลืออยู่สองร่อง ใกล้จะทะลุหรือมั้ง อืมลมแรงจังเลยนะครับผม เอรี่ได้หญ้าสวยๆแล้ว รถหนึ่งก็ได้สองวันนะครับสองวันก็ หาอย่างอื่นใส่ด้วยนะครับผมหญ้าอ่อนอะไรใส่ไปด้วยนะครับ โชคดีแต่อยู่ใกล้บ้านนะครับผมอยู่ใกล้บ้านเรา ประมาณแค่สองสามกิโลนะครับ ก็ได้หญ้าไปกินแล้ว ถ้าบ้านอื่นเรามาไกลครับ ก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบกิโลนะครับ ทางอื่นเข้ามา โอ้ยลมครับ ไปเราจะไปหาเชอรี่กันครับ ครับมาถึงแล้วลงไว้แล้วเด้อครับ ลงไว้แล้วกินของเก่าให้หมดก่อน ของเก่าเหลือเยอะหอบหนึ่ง เชอรี่ กินของเก่าให้หมดก่อน กินของเก่าให้หมด ยกหนึ่งได้สองวันเด้อ อันนี้ก็จะไปหาเพิ่ม <laughs> หาหญ้าอย่างอื่นมาเพิ่มอีกก่อนไหม ว้าลมแรงจังเลยนะครับ ลมแรงนี่ หญ้านี้เราจะเอาไปทำพันธุ์นะฮะ ทำพันธุ์ ปลูก ตรงสวนอ้อยนั่นนะครับ กินต่อเชอรี่กินต่อ อืม ถ่ายออกมาทำไมข้างหน้านี่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวจะไปเอา หญ้าใบข้าวเพิ่มนะฮะ เอาหญ้าใบข้าวเพิ่ม ลมแรงซุ้มแทบจะยกเลย โยก โอเคครับผม เราไปต่อ มาต่อครับผม เกี่ยวหญ้า ใบข้าวให้เชอรี่นะครับผมโอ้ยลมแรงนะครับผมลมแรง แรงมาก ยอดไม้ ลมแรง โอ้ทางลงทางลง กึบกึบ ไอ้หญ้าเนเปียแล้วก็มาต่ออีกหญ้า ใบข้าวนะครับนี่ครับ มาต่อหญ้าใบข้าว ตรงนี้เอาลมๆอย่างเย็น <laughs> ใบข้าวครับผม วัวเขากินไม่ทันนะครับเขาก็เลยให้เรามาเอานะครับผม แก่มากก็ ไม่ได้นะครับ เกี่ยวเอาให้หมดบริเวณนี้ด้านหน้านี้ครับ เชอรี่รออยู่ เดี๋ยวลงมือเลยนะครับผม ลงมือเกี่ยวเลย
อืม จังนาที ถึงแล้ว กดตรงไหนสิหน่อย กดตรงไหนสองนาทีเหรอ
ครับเรียบร้อยแล้วครับผม เกี่ยว เสร็จแล้วเอาขึ้นรถได้ฮะ นี่เหลือไว้นิดนึงนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะได้อีกรถหนึ่งนิดนึงนะครับ ไป ขึ้นรถได้เลยนะครับ เชอรี่รออยู่ ติดนั่นเลยครับผม ติดสระว่ายน้ำเชอรี่เลยนะครับ <laughs> แปลงนี้ บ่อน้ำโอ้เขาทำร่องน้ำ ร่องน้ำไหล เข้า สระว่ายน้ำเชอรี่ไป กลับบ้านได้เชอรี่รออยู่ โอ้โห นี่ต้องเอาเครื่อง ล่อนเครื่องมาตัด ให้ต่ำๆนะครับผมให้สลัดขึ้นมาใหม่ เนื่องจากหญ้าแก่เราก็ต้องตัดเอาเฉพาะส่วนที่กิน นะครับ ไป กลับบ้านได้แล้วเชอรี่รออยู่ โอ้โห ป่าหญ้าเนเปียก็ได้ หญ้าใบข้าวก็ได้ โอเคแล้ว กลับบ้านได้ โอ้ยฝุ่นก็มาทางนี้บ้านนี้เอ้า ลม กินน้ำอิ่มก่อน อืมฝุ่น หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ฝุ่นมาทางนี้ถอย อยากจะออกไปได้ถอย อ้าวเออ พ่อพ่อพ่อถู ถูโคกก่อน <laughs> หลังจากเอายามา ลงแล้วนะครับผม ก็มาอาบน้ำต่อนะครับ อาบน้ำให้เชอรี่ ทำความสะอาด เป็นกระรุ่ม เออ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นมา ฝุ่น อิ่มยังเนี่ย อ้าว หันมาหันหันหันไปทางหลังหันไปทางหลัง เอาหัวก่อนมา เย่นะเวลาเรียกขอกินน้ำอีกเลย ถอย ดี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  เอา กล่อยถอย มันหาแต่ขี้โคลนแล้วเหรียญมัดกลอนี่ ฮะ รีดลงมารีดลงมา เออนั่น ถอยถอย นี่ อาบน้ำแล้ว กินหญ้า กินหญ้าอ่อน เดี๋ยวจะได้ แช่เท้านะ อาบน้ำเสร็จตัวดำเปี้ยมเลยตัวดำเมี่ยม นะครับแม่ๆนะครับผมขอจบคลิปนี้วันนี้ภารกิจวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ